สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยก็จะมาเก็บผักนะคะ พอดีหน่อยเห็นน้องในเฟซเขาบอกว่ากินได้ค่ะ ในเพจคนรักเห็ดนะคะ น้องเขาบอกว่าเป็นผักกาดป่าหน่อยก็จะลองดูค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆนี่นะคะ ฟันสิงโตอยู่ใกล้กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง น้องเขาว่าหวานบ้างขมบ้างเนาะ มันจะเป็นน้ำหนามค่ะ เป็นหนามออกมาเลยค่ะ น้องว่าลวกกินก่อนเพราะนั้นเป็นหนามเนาะ แต่ว่าไปเบิ่งของไอ้ใน YouTube เห็นหลายคนเขากินอยู่ค่ะ หน่อยเป็นคนมักผักค่ะไผว่าหยังดีเราก็จะอยากลองเนาะ ของฟรีอยู่หลังบ้านค่ะ แต่ว่าหน่อยก็จะเก็บไปปีหน้าค่ะเพื่อเกิดมาอีก เพราะว่าต้นอันนี้มีบ่หลายคือฟันสิงโต ฟันสิงโตเต็มบ้านจ้ะ นี่ดอกฟันสิงโตค่ะ สวยๆ